ทำอะไรนะทำอะไรนะ ของคุณตานะมามามาเก็บเร็วๆลูก ของคุณตานะของคุณตานะ อ่ะไปเก็บเร็ว เก็บที่ไหนครับ อ่าเก็บไว้นะครับเก็บแล้วก็ปิด ปิดครับ โอ้เอาอะไรมาเล่นอีกล่ะ โอ้วางบนที่นอนเปื้อนหมดลูก อ่ะต่อไปจะไปยุ่งอันไหนอีก พับผ้าหรือลื้อผ้านั่นน่ะ เอาไปใส่ตะกร้าลูกผ้าไม่ได้ซักใส่ตะกร้าไว้เร็ว ให้ยายเหรอครับอ่ะมาโอเค อ่ะ แล้วทำอะไรอีกต่อไปจะยุ่งตรงไหนอีกครับ หมดแล้วยังที่ยุ่งหมดแล้วยัง ปิดพัดลมสิลูกปิดพัดลมสินี่เสื้ออันนี้เสื้อใครครับ อันนี้เสื้อใครครับ ของโตโต้ ปิดพัดลมยังไงปิดพัดลมยังไง นะให้ยายครับให้ยายครับ อ่ะน้องไปปิดพัดลมนะ
เออเออ I.